การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดพิธีมอบรางวัลแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่ออุตสาหกรรมท่องเที่ยวของประเทศไทย ที่มีผลงานในการสนับสนุนอุตสาหกรรมท่องเที่ยว โดดเด่นเป็นประโยชน์ และเป็นที่ยอมรับทางสังคมไม่น้อยกว่า 10 ปี ซึ่งมีหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนเข้ารับรางวัลกว่า 88 ราย โดยมีนายสุรพล เสวตเสรณีผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เป็นประธานในพิธีดังกล่าวค่ะ
เป็นการประกาศแล้วก็ให้บุคคลเหล่านี้ได้เป็นตัวอย่างที่ดีของผู้ที่เกี่ยวข้องในวงการอุตสาหกรรมท่องเที่ยวว่าจะต้องมีทั้งเรื่องของการเสียสละเรื่องของการทุ่มเทการช่วยเหลือซึ่งกันและกันความสามัคคีนะครับที่ทำให้เราสามารถผ่านไม่ว่าจะเป็นช่วง ที่เราพบวิกฤตต่างๆเนี่ยนะครับในหลายขั้นตอนด้วยกันก็จะมีบุคคลเหล่านี้มีองค์กรทั้งภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยช่วยเหลือกันนะครับก็เลยเป็นสิ่งที่เราถือโอกาสประกาศเกียรติคุณท่านแล้วก็ขอขอบคุณท่านที่ให้การสนับสนุนนะครับ